สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 22 เมษายนนะครับอยู่กับผมแอคโคตรแอ็คนะครับมาอัปเดตข่าวสารของทีมหงส์แดงเรากันนะครับวันนี้มีเรื่องราวของซาดิโอมาเน่นะครับที่มีข่าวนะครับว่าไปแตกคอกับเจอร์เก้นคล็อปป์สื่ออะไรรายงานแล้วมันเป็นยังไงมันน่าเชื่อถือไหมเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับรวมไปถึงเรื่องราวที่จอห์นอาริชออกมาวิเคราะห์ถึงตลาดหงส์แดงนะครับรวมไปถึงเรื่องราวอื่นๆอีกมากมายที่น่าสนใจในวันนี้รวบรวมมาฝากนะครับก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีก่อนนะครับสำหรับเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนี้ใครอยากสนุกตื่นเต้นนะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ล่างวิดีโอนะครับผมแปะลิงก์ไว้เรียบร้อยแล้วสามารถมาร่วมสนุกกันได้นะครับรวมไปถึงยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บนะครับสำหรับใครที่ปวดหลังปวดเอวปวดเข่านะครับอย่าลืมนึกถึงยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บหาซื้อได้ง่ายๆนะครับตามร้านขายยาทั่วไปนะครับหรือว่าจะสอบถามตามแฟนเพจ ตามแอดไลน์ตามเบอร์โทรที่เห็นในภาพนี้สั่งแบบออนไลน์ก็ได้นะครับฝากเอาไว้ด้วยสำหรับสปอนเซอร์ใจดีนะครับ มาดูกันที่ข่าวสารที่เตรียมมาให้ในวันนี้ครับ นะก่อนอื่นขอฝากไปที่อันนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ประมาณทุ่มหนึ่ง นะ6 โมงทุ่มหนึ่งแถวๆเนี้ยนะครับผมจะมี stream เกมนะครับแล้วก็คอนเซปต์ตอนนี้ stream เกมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของทีมยอดเยี่ยมหงส์แดงในดวงใจของผมนะครับซึ่ง ก็น่าจะมีการใส่เจอราร์ดกับโซเรสลงไปด้วยรวมกับทีมชุดปัจจุบันนะครับเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ จะใช้ทีมนี้และสู้คนอื่นได้ไหมเดี๋ยวมาลองดูนะครับฝากด้วยเย็นนี้นะครับเข้ามาดูผม stream เกมได้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วก็ สามารถพูดคุยเรื่องราวข่าวสารหรือพูดคุยกันได้นะครับทุกเรื่องเลยนะครับอ่ะ ทีนี้ มาดูกันที่ข่าวสารที่เตรียมมาให้เลยนะครับผมขอไปเริ่มเรื่องราวเกี่ยวกับ ความเคลื่อนไหวในวงการฟุตบอลก่อนนะครับจะได้ อัปเดตกันไปพร้อมๆกันนะครับอย่างแรกมาดูประเด็นนี้กันก่อนนะครับ นะ ก็คือการประชุมรอบหน้านะครับ การประชุมรอบหน้าในวันที่1พฤษภาคมของศึกพรีเมียร์ลีกเนี่ย จะไม่คุยกันเรื่องว่าซีซั่นนี้จะจบกันอย่างไรอะไรยังไงอีกแล้วนะครับสำหรับในรอบวันที่1นะ1พฤษภาคมเนี่ยอีกประมาณกี่วันเนี่ยไม่ถึง10วันดีเนี่ยนะครับจะไม่คุยกันเรื่องซีซั่นนี้จะจบอย่างไรแล้วแต่จะมาคุยกันเรื่องสัญญานักเตะเป็นหลัก นะครับ สัญญานักเตะที่จะหมด30มิถุนายนจะเอากันยังไงตลาดซื้อขายมันจะต้องถูกดันออกไปถูกเลื่อนออกไปแล้วมันจะเป็นยังไงอันนี้คุยกันเรื่องหลักสำหรับวันที่1พฤษภาคมนะครับ ส่วนวันที่15พฤษภาคมถ้ารัฐบาลไฟเขียวเลิกล็อกดาวน์แล้วคือล็อกดาวน์คือปิดประเทศวันที่7พฤษภาคมหรืออะไรแบบนี้ เดี๋ยวเขาจะพิจารณาอีกทีถ้าเลิกล็อกดาวน์วันที่15พฤษภาคมจะประชุมกันถึงเรื่องของการซ้อมและการกลับมาเล่นซีซั่นใหม่นะครับซึ่งก็คาดว่าในช่วงประมาณกลางเดือนเนี่ยจะมีการกลับมาซ้อมได้นะครับจะกลับมาซ้อมกันได้นะแบบปิดสนามซ้อม แต่ ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างยังถูกรัฐบาลห้ามและยังกลับมาซ้อมไม่ได้ปลายเดือนพฤษภาคมครับอาจจะมีการ ประชุมอีกทีหนึ่งถึงเรื่องการว่าเอ้ยซีซั่นนี้มันคงอาจจะมีมุมที่แข่งกันไม่จบแล้วล่ะแล้วเราจะจบซีซั่นนี้กันอย่างไรอะไรยังไงถ้าเป็นเคสนั้นจะเป็นปลายเดือนพฤษภาคมถึงจะกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือผมเอาวาระเงื่อนไขการประชุมของ ศึกพรีเมียร์ลีกมาแจ้งให้ทราบกันนะครับส่วนเรื่องในเบื้องต้นก่อนเอาแผนที่เขาก็ต้องวางไว้ล่วงหน้าก่อนอย่างแรกคือเรื่องของการกลับมาซ้อมอย่างที่บอกว่ากลางเดือนนี้อาจจะกลับมาซ้อมได้นะครับสำหรับพรีเมียร์ลีกนะซึ่ง ถ้ากลับมาซ้อมเนี่ย นะครับมันก็มีข่าวนะครับจาก Daily Mail นะครับ Daily Mail บอกว่าในการประชุมรอบที่แล้วเขาก็มีพูดถึงว่า อาจจะ เป็นการให้ ใช้พื้นที่ ในสนามซ้อมยกตัวอย่างเอาลิเวอร์พูลมันง่ายสุด สมมุติกลับมาซ้อมนะก็อาจจะต้อง ทำที่อยู่ขึ้นมาชั่วคราวหรือเช่าโรงแรมที่อยู่ใกล้ๆเมลวูดให้นักเตะได้มาแคมป์ <coughs> อยู่ใกล้ๆกับสนามซ้อมเลยเพื่อลดการเดินทางแล้วก็ลดโอกาสแบบการแพร่เชื้อการติดเชื้อให้ได้มากที่สุด นะครับอาจจะใช้วิธีนั้น นะ อาจจะทำที่พักชั่วคราวมารอบๆสนามซ้อมของแต่ละทีมนะครับในกลางเดือนนี้เดี๋ยวติดตามดู บางแหล่งก็บอกอาจจะกลับมาประมาณ18พฤษภาคมไม่ใช่เมื่อกี้ผมพูดว่ากลางเดือนนี้ใช่ไหมไม่ใช่นะผมหมายถึงพฤษภาคมนะ เพราะว่าตอนนี้มันเลยมาวันที่20กว่าแล้วเมษามันไม่ใช่อยู่แล้วต้องพฤษภาคมนะครับถ้าผมพูดผิดไปเมษายนขออภัยด้วยมันคือพฤษภาคมนะไอ้เงื่อนไขการกลับมาซ้อมเนี่ยนะครับ นะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสั้นๆมาดูกันที่ศึกบุนเดสลีกาบ้างนะครับในเดือนพฤษภาคมนะครับมีแวว แววว่าอาจจะกลับมาเล่นได้เลยนะ อาจจะกลับมาเตะได้เลยเพราะว่าตอนนี้เขาก็เริ่มซ้อมกันไปบ้างแล้วซึ่งเบื้องต้นคาดกันว่าอาจจะเป็น9พฤษภาคมนะครับ9พฤษภาคม นะ ก็ถามว่าทำไมบุนเดส ถึงมีแววว่าอาจจะกลับมาก่อนได้ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเราคงต้องย้อนกลับมาดูตัวเลขของผู้ติดเชื้อและตัวเลขของผู้ที่หายแล้วของแต่ละประเทศกัน ยกตัวอย่างในเยอรมนีเนี่ยผู้ติดเชื้อ 140,000 เกือบ 150,000 แต่หายแล้วเนี่ย 87,000 มันเท่ากับว่าหายเนี่ย เกินครึ่งนะ ในขณะที่อังกฤษเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าผู้ที่หายเท่าไหร่เขาไม่ได้ระบุออกมาก็เลยไม่รู้แต่ว่ายอดอ่ะพุ่งขึ้นเรื่อยๆในแต่ละวันแต่ละวันนะครับ อย่างประเทศไทยเนี่ยติดเชื้อ 2,800 แต่หายแล้ว 2,100 เนี่ยมันคือตัวเลขที่ดีนะครับเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างมีผู้ที่หายแล้วเยอะอันนี้เป็นตัวเลขที่ดีสำหรับประเทศที่มีแนวโน้มว่าอาจจะหายได้อาจจะแบบทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะดีขึ้นได้แต่อย่างอังกฤษเนี่ยยังไม่ทราบเลยน่าจะยังแบบต้องรอกันไปก่อนนะครับแต่อย่างเยอรมันอย่างที่บอกมีโอกาสกลับมาเตะได้นะแต่เตะก็ต้องเตะแบบปิดสนามแหละนะครับห้ามคนนอกเข้ามานะครับ ส่วนฮอลแลนด์นะครับลีกฮอลแลนด์เอเรดิวิซีฮอลแลนด์นะครับอาจจะต้อง จบซีซั่นนี้แล้วล่ะเพราะว่าล่าสุดรัฐบาลของประเทศฮอลแลนด์หรือว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ย ประกาศว่าให้ ปิดตายแล้วก็ห้าม มีอีเวนต์กีฬาหรืออีเวนต์อะไรที่มีผู้คนรวมกันมากๆไปจนถึงเดือน กันยายน ซึ่งมันยาวมากจนถึงเดือนกันยายนแล้วซึ่งล่าสุดเนี่ย ทางด้านสมาคมฟุตบอลของดัชเนี่ยของฮอลแลนด์เนี่ยก็ออกมาบอกว่าดูทรงแล้วอาจจะแข่งต่อกันไม่ได้แล้วล่ะถ้ารัฐบาลเลื่อนออกไปจนถึงกันยายนแบบนี้อาจจะต้องมาเดี๋ยวมาพูดคุยกันใหม่เดี๋ยวคงจะต้องมีการประชุมกันสำหรับในลีกว่าเอ๊ะลีกฮอลแลนด์จะจบยังไงจะเอายังไงอะไรยังไงนะครับก็คืออาจจะตามรอยเบลเยียมไปนะครับเบลเยียมก็ยกเลิกซีซั่นนี้ไปแล้วโดยการมอบแชมป์ให้กับจ่าฝูงแต่ว่าของฮอลแลนด์ต้องมาดูกันอีกเคสหนึ่งเพราะว่าฮอลแลนด์ค่อนข้างจ่าฝูงกับรองจ่าฝูงอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะแต้มห่างกันไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับ นะเนี่ย เขาบอกว่าเนี่ยต่างกันเพียงแค่อาแจกกับอาแซกอาม่าเนี่ยต่างกันเพียงแค่ลูกได้เสียดังนั้นไอ้ตรงนี้ต้องมานั่งพูดคุยกันมันสูสีไงแต่ถ้าลีกที่แต้มห่างกันเยอะๆเขาคงจะต้องให้แชมป์กับจ่าฝูงอยู่แล้วนะครับก็ สำหรับลิเวอร์พูลเราก็ค่อนข้างสบายใจได้นะครับ WHO นะครับ World Health Organization นะครับหรือว่าองค์กรอนามัยโลกเนี่ยนะครับ มีข่าวว่าองค์กรอนามัยโลกแจ้งเตือนไปยังพวกสมาคม พวกองค์กรฟุตบอลต่างๆว่า ฟุตบอลระดับ International ฟุตบอลเนี่ยขอให้เลื่อนไปเลยนะขอให้เลื่อนไปยันจนปี 2021 เลยนะ คือฟุตบอลลีกไม่เป็นไรฟุตบอลลีกมันในประเทศมันล็อกดาวน์อยู่แล้ว แต่ที่เขาห้ามคือฟุตบอลทีมชาติหรืออย่างเช่นฟุตบอลระดับยุโรปอย่างเช่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูโรปาลีกเนี่ยเขาขอร้องว่าขอให้เลื่อนออกไปขอให้หยุด ระงับไปเลยจนถึงปี 2021 เพราะว่าการเดินทางข้ามระหว่างประเทศอ่ะมันเสี่ยงมากกว่าอีกนะครับก็เป็นเรื่องที่นำมาฝากกันสั้นๆนะครับทีนี้มาดูข่าวที่เป็นข่าวหลักๆในวันนี้กันนะครับซาดิโอมาเน่นะครับมีรายงานนะครับว่ามาเน่เนี่ยต้องการที่จะออกจากลิเวอร์พูล เพราะว่าฉุนที่เจอร์เก้นคล็อปเนี่ยไปหนุนหลังฟานไดค์ ในตอนที่โหวตบัลลงดอร์ในตอนที่ไปงานบัลลงดอร์เนี่ยนะครับ นะ ตอนแรกผมเห็นข่าวเนี่ยเอ๊ะมันมาจากเดลี่สตาร์เว้ยผมก็รู้อยู่แล้วว่าเดลี่สตาร์เป็นสื่อจอมเต้าผมรู้อยู่แล้ว แต่พออ่านมาเนี่ยเดลี่สตาร์อ้างข้อมูลอ้างแหล่งข่าว อ้างต้นฉบับมาจากฟรองฟุตบอลฟรองฟุตบอลคือสื่อนี้ครับฟรองฟุตบอลคือสื่อที่มันให้สื่อที่ให้บัลลงดอร์เองนั่นแหละครับนะ สื่อที่เป็นคนจัดงานรางวัลบัลลงดอร์นี่แหละ เขารายงานว่ามาเน่ไม่พอใจแบบแอบไม่พอใจเจอร์เก้นคล็อปที่ ไปพูดออกสื่อว่า ในตอนที่งานนะพูดออกสื่อว่า ฟานไดค์สมควรที่จะได้รับบัลลงดอร์ในซีซั่นนี้เพราะว่าฟานไดค์คือกองหลังที่ดีที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาในชีวิตคนหนึ่งอะไรเชิงๆนั้นแล้วก็ทำให้มาเน่ไม่พอใจและอาจจะทำให้มาเน่ อยากจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลในอนาคต ไม่ว่าจะซัมเมอร์นี้หรือในอนาคตข้างหน้า มาเน่ต้องการย้ายออกจากทีมนี่คือสิ่งที่ฟรองก์ฟุตบอลเขาเขียนเชิงๆประมาณนั้นซึ่งผมก็พยายามเข้ามาดูในต้นฉบับว่าเอ๊ะเขียนแบบนั้นจริงไหมนะครับ มันก็มีท่อนหนึ่งที่เขียนอย่างนั้นจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ย ไม่พอใจที่เจอร์เก้นคล็อปไปพูดกับสื่อว่าฟานไดค์สมควรได้บัลลงดอร์ในตอนนั้นอะไรแบบเนี้ย ซึ่งผมต้องชี้แจงอย่างนี้นะครับว่าฟรองก์ฟุตบอลเนี่ย เป็นสื่อที่ทรงเกียรติในแง่ของการให้บัลลงดอร์ก็จริง แต่ในแง่ของการรายงานข่าวเนี่ยฟรองก์ฟุตบอลข่าวเต้าเยอะมากครับ ผมว่าเขาเป็น magazine ที่ทำเกี่ยวกับฟุตบอลแต่ผมว่าเขาคงไม่ได้มีแหล่งข่าวอะไรมากมายขนาดนั้นแล้วข่าวเนี้ย มันค่อนข้างเต้า มันค่อนข้างขัดกับหลักของความเป็นจริงอย่างไร นะ มันขัดตรงที่เราเห็นกันอยู่ในตั้งแต่ไอ้วิดีโอคอลของ วิดีโอคอลของ session โยคะที่ผมนำมาเปิดให้เพื่อนๆดูทุกวันเกือบๆทุกวันเนี่ย จะเห็นว่ามาเน่เป็นที่รักของทุกคนในทีมเป็นตัวโจ๊ก ของในทีมเป็นคนที่ทุกคนในทีมชอบเรียกชอบแซว เป็นคนที่เจอร์เก้นคล็อปรักเป็นคนที่แล้วผมเห็นว่าเขาแล้วเราก็เห็นกันอยู่ว่าเขาโคตรสนิทกับฟานไดค์เลยแบบเวลาดีใจก็ชอบไปดีใจกับไอ้ท่าฟานไดค์ที่แบบเอามือชนแล้วชี้ขึ้นฟ้าอย่างเงี้ยใช่ไหม เราลองนึกภาพให้ดีๆแล้วเราจะรู้ว่า เฮ้ยมันเต้ามาได้ยังไงอ่ะไอ้ข่าวเนี้ยนะครับอันนี้ผมก็ต้องนำมาชี้แจงให้ทราบว่าผมเชื่อว่าข่าวนี้เต้าอ่ะโอเคเรื่องของอนาคตอ่ะมันไม่แน่นอนโลกของฟุตบอลมันไม่มีใครสามารถการันตีได้หรอกว่าคนคนนึงจะอยู่กับทีมทีมนึงไปจนตลอด แม้กระทั่งเจอราร์ดท้ายอาชีพอยู่ดีๆก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันยังย้ายออกไปเลยถูกไหมครับมันไม่แน่ไม่นอนหรอกแต่ไอจะมาบอกเหตุผลว่า ฉุนเจงให้ครอปด้วยเหตุผลอย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นเหตุผลที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันคิดเล็กคิดน้อยไปหน่อยอะถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆผมว่ามาเน่ก็คิดเล็กคิดน้อยไปหน่อยแต่ซึ่งผมเชื่อว่าข่าวนี้คือข่าวเต้านะครับ มาดูกันที่ข่าวนี้ครับเป็นข่าวจากสปอร์ตนะครับสื่อในแคว้นกาตาลันเองนะครับรายงานเองเลยว่า ฟิลิเป้คูตินโญ่นะครับใกล้ที่จะย้ายไปซบเชลซีนะครับหลังจากมีการพูดคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วระหว่างเชลซีกับคูตินโญ่เนี่ย แล้วก็ล่าสุดก็ดูเหมือนแบบนักเตะ พร้อมครับพร้อมที่จะไปเชลซีแบบว่าจิตใจอยากจะกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งนะครับนะก็ดูแววแล้วถ้าสปอร์ตรายงานเองแบบนี้มีโอกาสสูงนะครับที่จะย้ายมาเชลซีแต่ว่าในเบื้องต้นสปอร์ตเขาก็ยังไม่ได้บอกนะครับว่าบรรลุข้อตกลงนะเขาแค่บอกว่าแนวโน้มมันใกล้จะไปแต่ค่าตัวยังตกลงกันไม่ได้ บาร์ซ่าตั้งค่าตัวเอาไว้อยู่ที่ประมาณ90ล้านยูโรนะครับ นะตั้งค่าตัวไว้ที่90ล้านยูโรแต่ซึ่งเชลซีอ่ะก็ยังไม่ได้แบบมีความตั้งใจว่าจะต้องจ่ายเงินจำนวนมากขนาดนั้นน่ะแต่ที่แน่นอนคือเชลซีก็สนใจนักเตะแบบจริงจังในขณะที่นักเตะเองก็สนใจในการกลับไปอังกฤษอีกครั้งหนึ่งและขณะที่บาร์ซ่าเองก็ต้องการเงินคือถ้ามีใครยื่นเงินมาสัก 80-90 ล้านยูโรเนี่ย เขาพร้อมที่จะนำเงินเอาเงินอะไปซื้อไปเป็นส่วนหนึ่งในการ ซื้อเลาตาโรมาร์ติเนสนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับนำมาอัปเดตให้ทราบกันคร่าวๆมาดูกันที่เซอร์ดานชากิรีกันบ้างนะครับมาดูเอเย่นของเขาเอเย่นของเซอร์ดานชากิรีเนี่ยก็เป็นพี่ชายของเขาเองนะครับที่ชื่อว่าเออร์ดินชากิรีเนี่ยเป็นพี่ชายของเขานะครับ เข้ามาเปิดเผยว่า เขาเชื่อว่าในซัมเมอร์เนี้ย เดี๋ยวจะมีข้อเสนอมาอีกข้อเสนอหลายข้อเสนอเลยที่ยื่นมาให้กับเซอร์ดานชากิรีอย่างแน่นอนเพราะว่าเมื่อมกราคมเนี่ยก็มีหลายสโมสรที่ยื่นเข้ามาให้กับชากิรีแต่ว่าสโมสรลิเวอร์พูลปฏิเสธขายนะครับเพราะว่ายังไม่อยากขายในซัมเมอร์ในมกราคมนะครับแต่ซัมเมอร์เนี่ยน่าจะขายแต่ทีนี้พี่ชายเขาก็แอบพูดถึงสถานการณ์ของชากิรีอยู่นิดนึงว่า สถานการณ์ของชากิรีกับลิเวอร์พูลในที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ง่ายเลยนะครับเพราะว่า เซอร์ดานชากิรีเนี่ยเจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนบ่อยๆทำให้ไม่สามารถที่จะแบบ ได้รับโอกาสได้อย่างมากเพียงพอคือเจนเขาก็มักพูดเสมอนะพี่ชายบอกเขาพูดเสมอว่าชากิรีจำเป็นต้องซ้อมมากกว่านี้ถึงจะมีโอกาสลงเล่นมากกว่านี้แต่ปัญหาไงชากิรีเขาเจ็บเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บนั่นคือปัญหาที่พี่ชายบอกแต่ว่า ก็อ่ะหลังจากนี้ก็เดี๋ยวมารอดูก็เชื่อแต่เขาก็เชื่อว่าที่ผ่านมาเมื่อไรก็ตามเมื่อน้องชายเขาเนี่ยได้รับโอกาสลงเล่นเนี่ย น้องชายของเขาก็จะ ทำผลงานได้โอเคแล้วก็บางทีก็จะสามารถเปลี่ยนเกมให้กับลิเวอร์พูลได้เสมอนะครับก็มารอติดตามกันอนาคตของเซอร์ดานชากิรีในซัมเมอร์นี้นะครับตามที่ตกเป็นข่าวคือตั้งค่าตัวไว้ประมาณ 26-28 ล้านแถวๆนี้แต่ด้วยเงื่อนไขด้วยภาวะ ไวรัสโคโรนาราคาอาจจะตกนะครับ ตกเหลือเท่าไหร่ผมก็ไม่ทราบเดี๋ยวรอติดตามกันในซัมเมอร์นี้นะครับมาดูกันที่เบซิกตัสนะครับ เขาเรียกว่า board member คือสมาชิกบอร์ดบริหารของเบซิกตัสเนี่ยออกมายืนยันเองนะครับว่าคาริอุสเนี่ยต้องการย้ายออกจากทีมนะครับ ในซัมเมอร์นี้ ต้องการยกเลิกสัญญา นะต้องการยกเลิกสัญญากับเบซิกตัสแล้วกลับไปสู่ลิเวอร์พูลนะครับ โดยจะยื่นเรื่องต่อฟีฟ่าด้วยในกรณีที่เบซิกตัสค้างค่าจ้าง นะครับ คือไม่เอาอะไม่อยู่เบซิกตัสต่อเดี๋ยวจะกลับไปสู่ลิเวอร์พูลแล้วเดี๋ยวถ้าจะหาทีมใหม่ก็เดี๋ยวรอดูว่ามีข้อเสนอจากทีมไหนบ้างก็ตรงกับที่ตัวของคาริอุสเคยออกมาพูดก่อนในนี้สักวัน 2-3 วันก่อนหน้านี้บอกว่า เขาจะพิจารณาข้อเสนอในซัมเมอร์นี้อีกทีหนึ่ง ดังนั้นมันแปลว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนที่มีข่าวว่า คาริอุสเนี่ยจะ อยากจะอยู่เบซิกตัสต่ออะไรแบบนี้มันเป็นข่าวลวงจากสื่อของตุรกีนะครับ มาดูกันที่จอห์นอัลดิชนะครับจอห์นอัลดิชนะครับตำนานสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ สัปดาห์นี้ออกมาเขียน Echo อีกแล้วนะครับก็เขาก็เขียนให้กับ Echo ทุกๆสัปดาห์นะครับสัปดาห์นี้เขียนในเรื่องราวของ ลิเวอร์พูล จะได้เปรียบในตลาดรอบนี้ และได้เปรียบในการไปตามล่าติโม แวร์เนอร์และ มีบางเงื่อนไขที่ทำให้ลิเวอร์พูลสามารถ save เงินในกระเป๋าได้เยอะ นะครับ นะจอห์นอัลดิชเขียนวิเคราะห์ว่าเราอาจจะได้ยินตามหน้าสื่อตามบทวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญต่างๆว่าตลาดในซัมเมอร์นี้ มันจะเป็นตลาดที่เงียบกว่าในหลายๆซัมเมอร์ที่ผ่านมาเป็นตลาดที่ อาจจะไม่มีการทุ่มแบบ200ล้าน หรือทำลายสถิติโลก150ล้านอะไรแบบทุ่มหลักร้อยล้านเยอะสักเท่าไหร่เพราะด้วยภาวะการเงิน นะและแน่นอนนะครับแบบว่ามันจะไม่ได้เห็นแบบตุ้มตามตุ้มตามกันทั้งตลาดแต่มันจะมีแค่บางทีมที่ทำได้ เขาก็ยกตัวอย่างมาเช่น จอห์นอดิตยกตัวอย่างมานะอย่างเช่นแมนยูไนเต็ดเนี่ยเราคาดการณ์ว่าอาจจะทุ่มถึงประมาณสัก200ล้านซื้อประมาณ 2-3 คน นะมีซานโชมีคนนู้นคนนี้คนนั้นประมาณ200ล้าน มีเชลซีที่กำลังพยายามก่อร่างสร้างทีมมีแมนซิตี้ที่ก็อาจจะไปซื้อกองหลังเข้ามาใหม่ ปรับเปลี่ยนบางตำแหน่งแกนหลักแฟร์นันดิโญ่แก่แล้วดาบิดซิลบาหมดสัญญาอะไรแบบนี้ มีทีมพวกนี้มันมีแกนหลักมีบางสิ่งบางอย่างที่พวกเขาต้องแก้ นะครับแต่กับลิเวอร์พูล โอเคถ้าตลาดรอบนี้มันเงียบๆเนี่ย ลิเวอร์พูลก็จะได้เปรียบตรงนี้ครับจอห์นอดิตบอกว่าลิเวอร์พูลมีทีมที่โอเคในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับจอห์นอดิตบอกนะ มีทีมที่ดีอยู่บ้างแล้วดีอยู่แล้วแหละ สิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องทำคือการเสริมขุมกำลังสำรองมันไม่ใช่การเสริมแบบตัวหลักอ่ะบางทีมเขาต้องไปเสริมตัวหลักทดแทนตัวหลักแต่เราไม่ได้เสริมคนเข้ามาใหม่เพื่อแทนตัวหลักแต่เสริมมาเพื่อเป็นขุมกำลังที่ทำให้ตัวสำรองกับตัวจริงมีความใกล้เคียงกันหรือว่ามีความเหมือนกัน ไม่ต่างชั้นกันมากขึ้นนะครับ อย่างแรกเขาบอกว่าไอ้จุดที่จะสามารถ save เงินให้กับลิเวอร์พูลได้แต่มันก็ต้อง save เงินด้วยนะเพราะว่าก็จะเจอกับผลกระทบทางการเงินเหมือนกันก็คือเคอร์ติสโจน เขาเชื่อว่าจะสามารถ save เงินให้กับลิเวอร์พูลได้มากมายแน่นอนเคอร์ติสโจนเป็นนักเตะที่น่าจับตามองในมุมของ จอห์นอัลดิชนะครับว่าจะสามารถขึ้นมาสอดแทรกและทดแทนตำแหน่งของอดัมลาลาน่าได้เป็นอย่างดีส่วนเนโควิลเลียม ก็จะทดแทนตำแหน่งของนาธาเนียลคลายที่ จะหมดสัญญานะครับก็จะขึ้นมาเป็น backup แบ็คขวาแทนนั่นแหละนะครับสำหรับเนโควิลเลียม2คนนี้เป็นเด็กดาวรุ่งจาก academy ของเราและจะ save เงินได้อย่างมากมาย นะครับ ตำแหน่งที่อาจจะซื้ออีกตำแหน่งหนึ่งก็คืออย่างที่บอกว่าคือกองหลังนั่นแหละเดยานรอฟเรนถ้าย้ายออกไปก็อาจจะต้องซื้อกองหลังเข้ามานะครับแต่ตำแหน่งหลัก ที่ลิเวอร์พูลพร้อมที่จะทุ่มเงินเขาก็คือตัวรุก แล้วซึ่งจอห์นอาดิชก็ยังคงเขียนเชียร์อยู่ว่า ต้องไปซื้อแวร์เนอร์เลยนะ แวร์เนอร์เนี่ยคือเป้าหมายที่มันน่าจะใช่สุดๆเลย นะครับคุณต้องมีตัวเลือกเผื่อเหลือเอาไว้แบบเป็นกองหน้าเป็นตัวรุกที่เก่งๆอ่ะทดแทนซาร่ามาเน่ฟิมิโน่ให้ได้และซึ่งแวร์เนอร์คือคนนั้น แล้วเมื่อดูจากทิศทางที่เจอร์เกนคล็อปก็ชื่นชอบนักเตะและชื่นชอบว่านักเตะมีคุณสมบัติต่างๆนานาที่เหมาะกับลิเวอร์พูลแบบนี้ในขณะที่ฝั่งตัวนักเตะเองก็มีข่าวมาอยู่เรื่อยๆว่า ชื่นชอบลิเวอร์พูลชื่นชอบเจอร์เกนคล็อปดังนั้นเขาเชื่อว่า มีความเป็นไปได้และเขาเชื่อว่าถ้าลิเวอร์พูลจะต้องทุ่ม50หรือว่า60ล้านปอนด์ มันก็น่าทุ่ม ในเมื่อคุณมีเงินจากการขายนักเตะ ในเมื่อคุณมีเงินมีรายได้จากความประสบความสำเร็จของทีมคุณมีเงินอยู่ในกระเป๋าอยู่แล้วคุณมีเงินอยู่ในแบงก์ในธนาคารอยู่แล้วคุณซื้อได้เขาเชื่อว่าลิเวอร์พูลซื้อแวร์เนอร์ได้ กับแค่แวร์เนอร์คนเดียวซื้อได้แน่นอนอันนี้หมายถึงว่าเงินนะมีแต่ถามว่าทำไมตอนนี้ยังไม่ซื้อ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ทราบนะครับ อันนี้ผมพูดเองแล้วนะผมก็ยังไม่ทราบครับ มันมี2ข่าวจำที่ผมบอกได้ไหมครับว่า ข่าวนึงบอกว่าค่าฉีกสัญญามีแค่สิ้นเดือนนี้เมษายนแต่อีกข่าวนึงบอกว่าค่าฉีกสัญญาไม่ใช่สิ้นเดือนเมษาแต่เป็น15มิถุนาซึ่งถ้าเป็น15มิถุนาก็ยังพอมีเวลาอยู่สำหรับติโมแวร์เนอร์นะครับดังนั้นติดตามกันต่อไปเรื่อยๆครับตอนนี้ สถานการณ์ไวรัสโคโรนามันทำให้ทุกอย่างมันชะงักไปจริงๆนะครับเราก็ต้องทำความเข้าใจกับสถานการณ์ตอนนี้ด้วยนะครับมันกระทบต่อทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เลยนะครับส่วนเอียรัชเนี่ยนะครับ ก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าทีมชุดปัจจุบันของเจอร์เกนคล็อปเนี่ย มีโอกาสที่จะเป็นทีมที่ดีกว่าในยุคของเขาอีกในยุค 80 ยุค 70 80 ที่แบบครองยุคของพรีเมียร์ลีก นะยุคเอรัชนะครับ เขาบอกว่ายุคปัจจุบันเนี่ยอาจจะดีกว่ายุคนั้นแต่ต้องพิสูจน์หนึ่งสิ่ง นะครับเอรัชบอกว่า สิ่งแรกเนี่ย ที่ตอนนี้เหมือนลิเวอร์พูลจะดีกว่าไปแล้วลิเวอร์พูลชุดปัจจุบันจะดีกว่าไปแล้วคือเรื่องของสถิติ การเก็บแต้ม97แต้มแล้วแบบ ขนาดเก็บได้97แต้มเมื่อปีที่แล้วคือมาตรฐานที่โคตรยอดเยี่ยมเลยแต่ก็ยังไม่ได้แชมป์แต่ปีนี้ พัฒนาตัวเองจนแบบขึ้นมานำจ่าฝูง25แต้มเนี่ยนี่คือพัฒนาการแล้วก็สถิติต่างๆในสถิติที่แบบทำลายไปของลิเวอร์พูล ตรงนี้เขาบอกแง่ของสถิติ ลิเวอร์พูล ดีกว่าในชุด80ไปแล้วแต่ในแง่อีกหนึ่งสิ่งที่ต้องพิสูจน์คือเรื่องของถ้วยรางวัลคือเรื่องของ trophy ทีมชุดนี้จำเป็นจะต้องคว้าถ้วยรางวัลให้ได้มากให้ได้มากไปอีกไปอีกไปอีกเพื่อพิสูจน์ว่าทีมชุดนี้ดีกว่าทีมยุค 80 นี่คือสิ่งที่เอลัชนะครับออกมากระตุ้น ทีมชุดปัจจุบันว่า คุณต้องเดินหน้าต่อคุณต้องประสบความสำเร็จอีกและพิสูจน์ว่าพวกคุณดีกว่าในยุคของเรานะครับ ส่วนเจมี่คาราเกอร์ออกมาเปิดเผยเบื้องลึกเบื้องหลังนะอันนี้สีสันนะครับถึงจอมกัดหลุยส์โซเลสในตอนที่เราน่าจะจำกันได้นะเมื่อปี 2012-13 เนี่ย ไปกัดบานิสลาฟอิ วานโนวิชนะครับในช่วงท้ายเกมท้ายซีซั่นจนโดนโทษแบน10 เกมเราน่าจะจำกันได้นะคาราเกอร์ก็เล่านะครับเจมี่คาราเกอร์เล่าว่าตอนนั้นเนี่ยโซเลสก็ ตอนเข้ามาห้องแต่งตัวโซเลสก็ บอกว่าเฮ้ยไม่ได้กัด อะไรแบบนี้ ซึ่งโซเลสก็คงคิดว่ากล้องคงจับไม่ได้หรอกแต่ไปมากล้องจับได้ท้ายที่สุดก็หนีไม่พ้นแล้วก็โดนแบน10 เกม แต่การโดนแบน10 เกมนั้นเนี่ยคาราเกอร์ก็แสดงความเห็นว่ามันกระทบต่อลิเวอร์พูลเนี่ยนะ การแบน10 เกมอ่ะมันกระทบมาถึงซีซั่นใหม่5 นัด แล้ว5 นัดแรกของซีซั่นเนี่ยมันมี2 นัดที่ลิเวอร์พูลทำแต้มหล่นก็คือนัดที่เสมอสวอนซีและนัดที่แพ้เซาท์แฮมป์ตันในนัดที่4กับนัดที่5ซึ่งตอนนั้นโซเลสโดนแบนอยู่ ซึ่ง โซเลสเป็นนักเตะที่เก่งมากนะคาราเกอร์ก็บอกว่าถ้าเกิดว่าโซเลสไม่โดนโทษแบนในกรณีที่ไปกัดอิบราฮิโมวิชเนี่ย อาจจะช่วยลิเวอร์พูลเก็บแต้มในช่วง2นัดนั้นได้เนี่ยเรามาดูกลางโปรแกรมดูเนี่ยเสมอสวอนซีอย่างเงี้ยเล่นในบ้านแพ้เซาท์แฮมป์ตันอย่างเงี้ยโดนนาธาเนียลคายิง นะครับ ไอ้โดนเดยันรอบเลนมงเนี่ยโหไอ้รอบเลนมงแล้วเนี่ยเพิ่งย้อนกลับไปนึกได้นะ เนี่ย กี่แต้มอ่ะ4แต้มที่หล่นไปเนี่ย ถ้าตรงนี้หลุยส์โซเลสสามารถ กู้มาได้สัก3แต้มปีนั้นลิเวอร์พูลอาจจะเป็นแชมป์ไปแล้ว 2013-14 ที่เจอราร์ดโซเลสสเตอร์ริชคูตินโญ่เซอร์ลิงเราน่าจะจำกันได้นะเขาก็ แอบบ่นเสียดายแหละคาราเกอร์นะครับแอบบ่นเสียดายว่าโอ้โหปีนั้นนะ ถ้าโซเลสไม่โดนแบนนะ น่าจะแบกทีมแล้วได้แต้มสักเนี่ยตรงเนี้ย แล้วลิเวอร์พูลอาจจะไปถึงแชมป์ถึงฝั่งฝันไปแล้วด้วย นะแต่ตรงเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ติดนิสัยของโซเลสนะครับ อย่างเช่นในบอลโลกก็ไปกัดคีแอรินี่อย่างนี้ใช่ไหม อะไรแบบนี้ นะครับก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ก็แปลกๆหน่อยสำหรับหลุยส์โซเลสเป็นนิสัยที่แปลกๆนะครับแต่ว่าเป็นนักเตะที่เก่งนะ และแน่นอนเรามาเห็นในศึกแชมเปี้ยนลีกที่ทาง โซเลสอะเล่นกับบาร์ซ่าแล้วมาเยือนลิเวอร์พูลโซเลสก็ยังพยายามแบบทำทุกสิ่งทุกอย่างมีลูกตุกติกอะไรบางอย่างพยายามจะทำให้โรเบอร์สันโดนไล่ออกอะไรแบบนี้มีลูกตุกติกเพื่อต้องการชัยชนะ ตรงจุดนี้คาราเกอร์บอกว่าเมื่อเห็นโซเลสมาทำกับลิเวอร์พูลแบบนี้มันก็มีจุดหนึ่งที่รู้สึกเศร้าแต่อีกจุดหนึ่ง มันมองในฐานะผู้เล่นคาราเกอร์บอกว่านี่คือผู้เล่นที่แบบเกิดมาเพื่อจะเป็นผู้ชนะคือคนที่แบบเกิดมาเพื่อทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เพื่อชัยชนะตอนเขาอยู่กับเราเราโคตรรักเขาเลยเพราะเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างตุกติกเล็กน้อยใส่คู่แข่งเขาอยู่กับเรา เราก็หนุนหลังเขาแบบอย่างตอนเหยียดผิวหรือตอนกัดลิเวอร์พูลก็หนุนหลังโซเลสคืออยู่กับใครใครก็รักแต่พอไปอยู่กับอีกทีมนึงเราก็จะเห็นภาพเลยว่าเฮ้ยเราแม่ง อ๋อเมื่อก่อนเวลาคู่แข่งมันเกลียดซัวเรสตอนที่ซัวเรสอยู่กับเรามันเป็นแบบนี้นี่เองแต่นั่นก็คือสิ่งที่เป็น character เป็นทำให้ซัวเรสเป็นผู้เล่นที่ special คือเก่งด้วยตุกติกด้วยและทำทุกอย่างเพื่อชัยชนะด้วยนี่คือหลุยส์ซัวเรสนะครับก็ประมาณนี้นะครับส่วน เกมนะครับ FIFA 20 นะก็จะมีเล่นกัน ไปแล้วด้วยของพรีเมียร์ลีกนะครับเมื่อวานนี้ก็จะมีพวกอาร์เซนอลเจอกับวัตฟอร์ดไปนะครับเบอร์ลี่เจอกับเวสต์แฮมนะครับก็จะเป็นพวกตัวแทนนักเตะอย่างเช่นฟิลิปบิลลิงอังกัสกันพวกนี้มาแข่งกันก็ผ่านไปแล้ว1สาย อีกสายหนึ่งแข่งวันนี้วันที่22นะครับเทนอาโนนะครับจะเจอกับตัวแทนจาก นี่ นะ จะเจอแมนยูครับ จับเจอกันเฉยเลยนะเทรนอาโนกับแมนยูเนี่ย แต่แมนยูเหมือนจะเป็น นักร้องหรือเป็นใครก็ไม่รู้นะชื่อว่าทอมกราแนนนะครับ นะเป็นตัวแทน Celebrity Player นะเป็นคนดังฝั่งแมนยูแต่ว่าของลิเวอร์พูลเนี่ย ตัวแทนคือเทนอาโนเลยไง ส่วนแมนซิตี้ก็มีแข่งวันนี้เหมือนกันนะครับลาฮิมเซอร์ลิงเจอกับวิลฟรีดซาฮานะแข่งเกมกันบูซาซิโซโก้ของทอตแนมเจอกับนิวคาสเซิลก็คืออาซูลีเจมของเชลซีเจอกับ อันเดโกเมสของเอเวอร์ตันนะครับก็มาเอาใจช่วยวันนี้นะครับวันที่22นะครับเดี๋ยวผมจะรายงานผลในข่าวเช้าวันพรุ่งนี้ว่าเทรนต์ผ่านเข้ารอบต่อไปไหม <laughs> มาติดตามกันนะครับ มีสีสันเรื่องชุดที่หลุดออกมานะเป็นชุดนี้คือ มันเคยมีคอนเซปต์ชุดหลุดออกมาแล้วเป็นสีเหลืองและเป็นลายๆนะครับซึ่งก็มีการเอามีเพจหนึ่งเอาไปตัดต่อใส่ชุดกับอลิซงเบเกอร์ว่ามันสวยไหมก็จะออกมาประมาณนี้นะ เป็นสีเทากับสีเหลือง2ตัว ก็ลองแสดงความเห็นเข้ามาว่าสวยหรือไม่สวยนะครับเป็นลายๆเราจะเห็นลายๆในขอบเสื้อนะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วก็เปสกาล่าอันนี้สีสันเลยนะครับ ซีซั่นหน้าเนี่ยเขาจะใช้ดีไซน์ชุดนี้ครับคือเด็กอ่ะเคยวาดรูปนี้ส่งมาเป็นดีไซน์ว่าอยากให้ทีมใช้ชุดนี้ในซีซั่นหน้าอ่ะเปสคาร่าบอกได้ซีซั่นหน้าเดี๋ยวเราจะจัดดีไซน์นี้เลยให้กับเด็ก6ขวบที่เขียนดีไซน์มาเพื่อเป็นการสู้กับไวรัสโคโรนาซีซั่นหน้าจะใช้ชุดนี้โอ้โหน่ารักมากเลยนะครับนะ สีสันน่ารักมากแล้วก็อย่างที่บอกไว้ เดี๋ยวมาดูผม stream เกม FIFA ออนไลน์4นะครับ ตอนหงแดงในดวงใจนะครับ ผมจะคัดแต่ละตำแหน่งที่ผมชอบที่สุดมานะครับ เท่าที่พอจะคัดได้แล้วแน่นอนมีหลุยส์โซเรสกับเจอราร์ดเข้ามาอยู่ในทีมด้วยมาดูว่าใช้ชุดนี้ลุย ไหวไหมแล้วผมเล่นในจะพาผมชนะได้บ้างหรือเปล่านะครับหลังจากที่ผ่านมาเล่นแล้วไม่ค่อยชนะใครนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ มาพูดคุยกันได้ใน stream เกมเย็นนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ